สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูเจตกุลณัฐจงดาอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่3นะคะที่เราจะเจอกันนะคะสำหรับ2คลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็พานักเรียนไปรู้จักกับสระไอไม้ม้วนนะคะ ไม่รู้ว่านักเรียนจะจำสระไอไม้ม้วน 20 ม้วนจำจงดี นักเรียนจะจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนจะไปขึ้นเรื่องใหม่เดี๋ยวคุณครูขอไปทวน20 ม้วนจำจงดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้จำคำสระไอ 20 คำได้นั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตไปทวน 20 ม้วนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาท่อง 20 ม้วนจำจงดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่องเยอะๆค่ะนักเรียนจะจำได้สำหรับคนที่จำได้นะคะ เดี๋ยวท่องไปกับคุณครูเลยนะ 1 2 3 ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เป็นยังไงบ้างคะ 20 ม้วนจำจงดี นักเรียนพอจะจำได้ไหมเอ่ย ถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ช้าๆนะ เดี๋ยวพูดไปตามคุณครูนะคะ 1 2 3 ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ ใฝ่ใจ เอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่อง อย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดีนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่า บทกาบยานี11เรื่อง20ม้วนจำจงดีนี้นะคะนักเรียนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกจังเลยครูหนูอยากท่องได้นั่นเองนักเรียนก็ไปฝึกอ่านฝึกท่องเยอะๆนะคะใครที่ท่องได้เร็วคนนั้นยิ่งจะเก่งนั่นเองนะคะเพราะว่าในต่อไปเราโตขึ้นนะคะยังไงเราต้องเรียนคำที่มีสระไอไม้ม้วนแค่20คำเท่านั้นนั่นเองนะคะถ้าเราจำบทนี้ได้ตอนโตแล้วก็จะได้ใช้ได้นั่นเอง ค่ะก็คุณครูก็จะทวนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเราไปขึ้นเรื่องใหม่กันเลยเรื่องนี้นะคะคุณครูจะ พานักเรียนขึ้นสระใหม่นั่นก็คือสระโอนั่นเองค่ะบางคนบอกรู้จักแล้วบางคนบอกยังไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสระโอมันเป็นยังไง โดยการคุณครูจะพาไปฟังเพลงเช่นเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงสระโอกันก่อนว่ามันร้องประมาณไหนเสร็จแล้วเรามาสรุปเพลงสระโอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โอ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้องช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โอ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้องช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระโอในรอบที่1นะคะเดี๋ยวรอบที่2คุณครูจะให้ฟังใหม่นักเรียนช่วยจำดีนะคะว่าเพลงสระโอนั้นมีคำสระโออยู่กี่คำแล้วจำได้ไหมว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวลอง ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็จำให้ดีๆนะว่าในเนื้อเพลงมันพูดถึงสระโอว่ายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวรอบนี้ไปฟัง กันเลยค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โอ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้องช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โอ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่โต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระโอนะคะนักเรียนจำคำสระโอในเพลงได้หรือเปล่าเอ่ยมีคำว่าอะไรบ้าง มันจะร้องว่าไงคะชโยชโยชโยใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนจะเจอคำว่าชโยนั่นเองนะคะ จะเจอคำว่าชโยกี่คำคะมี3คำ แล้วก็บอกว่าไม้โอนำหน้าใครใครแปลว่าสระโอเนี่ยนะคะจะนำหน้าพยัญชนะนั่นเอง มีคำว่าอะไรอีกนะ ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครเรียกว่าโอใช่ไหมคะมันนำหน้าใครๆเราจะเรียกว่าสระโอ แล้วทีนี้ก็จะมีโทโทโคโต โอ โฮ โถนะคะ แล้วก็โถ มีโค มีโต แล้วก็โอ้โหนั่นเองนะคะ เป็นคำสระโอ ทีนี้มีคำว่าอะไรอีกเนาะ ทีนี้นะคะก็จะมีสระโอนะคะ จะมีทั้ง ตัวสะกดนะคะ มีตัวสะกดมากมาย ลูกโป่งโคมไฟและไก่โต้ง ก็จะมีคำว่าลูกโป่งใช่ไหมคะ ลออูกอลูก ปอโองอโปง โปงไม่เอกโป่ง ลูกโป่งงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคำว่าโคมไฟ โคมไฟมาจากคอควายสระโอนะคะ คอโอโค โคมอโคม โคมไฟ และไก่โต้ง ไก่โต้ง คำว่าโต้งนะคะ ก็คือปอโอโต โตงอโตง โตงไม้โทโต้ง ไก่โต้งนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำว่า ชะโงก โชคโชน ทั้งโชคดีนะคะ ก็จะมีชะโงกก็จะเป็นงองูนะคะ งอโอกอโงก ชอโอกอโชค ชอโอนอโชน ชอโอคอโชค ดออีดีนะคะ เป็นคำสระโอนั่นเอง ทีนี้ในเนื้อเพลงนะคะ เขาจะปิดท้ายด้วยข้อความที่ว่า โอนี้เสียงยาวทุกคำ ก็คือคำที่ประสมด้วยสระโอ แน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นคำที่มีเสียงยาวนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปในเนื้อหาเรากันต่อนะคะ ที่สระโอเนาะเราฟังเพลงกันไปแล้ว ทีนี้นะคะมาดูสระโอกันค่ะ สระโอตรงนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของสระโอค่ะ มาดูลีลาการเขียนสระโอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะ นักเรียนดูนะคะ วิธีการเขียนเขียนยังไงนะ เริ่มจากหัวก่อนค่ะ ข้างบนจะเหมือนรอเรือเลยค่ะ แต่หัวจะสลับด้านใช่ไหมคะ แล้วก็จะสูง กว่าบรรทัดขึ้นไปกลายเป็นสระโอ ขีดในที่นี้หมายความว่า พยัญชนะจะเข้าไปนั่นเองนะคะ จะตามหลังเข้าไปนี่สระโอ สมมุติว่าถ้านี่เป็นเส้นบรรทัดนะคะ สระโอจะสูงกว่าบรรทัดนั่นเอง ในนี้คุณครูก็จะมีคำว่าชโย มีคำว่าโถโถโคโต ในเนื้อเพลงใช่ไหมคะ ที่เราฟังกันเมื่อกี้ ทีนี้มาดูค่ะว่าสระโอ สระโอเมื่อกี้นะคะ เห็นรูปร่างแบบนี้ให้รู้เลยว่า สระโอให้ออกเสียงว่าโอ รูปร่างของสระโอนะคะ มันจะคล้ายกับอะไรคะนักเรียนเดาสิ มันเหมือนกับรอเรือใช่ไหมคะ แต่ว่าหัวมันเข้าตัว อันนี้เขาจะเรียกว่าหัวม้วนเข้าหาตัวนะคะ แต่ถ้ารอเรือนี่เป็นรอเรือนะคะ รอเรือจะเป็นหัวออกข้างนอกตัวค่ะ รอเรือจะหัวแบบนี้ และก็จะเป็นเล็กๆอยู่ภายในบรรทัด แต่สระโอเป็นไงคะ หัวเข้าตัวแล้วก็สูงเลยขึ้นบรรทัดขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็หัวเห็นไหมคะสระโอกับรอเรือคล้ายกันมาก ดังนั้นอย่าจำสลับกันนะคะว่าไหนหัวเข้าหัวออกนะ ทีนี้สระโอในเนื้อเพลงเขาก็บอกนะคะ ว่าจะมีเสียงยาวตำแหน่งสระโอคุณครูก็บอกแล้วมันอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ มันอยู่ด้านหน้าพยัญชนะนั่นเอง วิธีการเขียนนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะคุณครูเขียนให้ดูแล้วก็คือเริ่มจากหัวด้านล่างก่อนเสมอ เสร็จแล้วลากขึ้นไปในเส้นตรงยาว ปลายสระสูงกว่าบรรทัดเล็กน้อย แล้วก็ลากขึ้นไปแล้วโค้งเหมือนรอเรือนั่นเองค่ะ นี่คือหน้าตาของสระโอนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านสะกดคำสระโอกันเลยค่ะคำนี้นะคะมีสระโอ แล้วก็มีกอไก่ กอไก่สระโอ วิธีการอ่านสะกดคำเราจะต้องอ่านพยัญชนะก่อน พยัญชนะคือกอไก่ คือตัวกอไก่ออกเสียงกอ รูปนี้คือสระโอ เราจะออกเสียงว่าโอ เป็นกอโอ โก กอโอโก นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเป็นบอไม้สระโอล่ะ บอไม้สระโอ ก็จะเป็นบอโอโบ อันนี้คุณครูผิดนิดนึงนะ อันนี้ต้องเป็นบอโอโบ ถ้าเป็นตอเต่าสระโอ ก็จะเป็นตอโอโต นั่นเองค่ะ ไปฝึกอ่านสะกดคำกันเลย มาที่ชุดแรกนะคะ เป็นอักษรกลางสีเขียวนั่นเอง มาสะกดคำพร้อมกันกับคุณครูเลยนะ เราจะเริ่มที่ตัวกอไก่ค่ะ 1 2 3 กอโอโก จอโอโจ ดอโอโด ตอโอโต บอโอโบ ปอโอโป อโอโอ เป็นยังไงคะ 1 รอบ นักเรียนทำเหมือนเดิมเลยค่ะ หยุดหน้าจอแล้วสะกดคำให้คุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆ หรือให้ใครที่อยู่ข้างๆ ฟังแล้วก็เช็คอีกทีว่านักเรียนสะกดถูกหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครที่สะกดคำเสร็จแล้วเราไปฝึกกันต่อที่ชุดอักษรสูงสีชมพูค่ะ เริ่มที่ขอไข่นะคะ อักษรสูงเสียงจะสูงสูงตอนปลายนะคะ เช่น ขอ โอ โข ฉอ โอ โฉ ถอ โอ โถ ผอ โอ โผ ฝอ โอ โฝ สอ โอ โส หอ โอ โห นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หยุดหน้าจอแล้วก็ฝึกอ่านสะกดคำด้วยตัวเองนะ สะกดคำเสร็จแล้วไปชุดต่อไปอักษรต่ำเลยค่ะ สีส้มอักษรต่ำจะออกเสียงต่ำๆจะไม่สูงเหมือนอักษรสูงที่แล้วนะ ถ้าเป็นคอควายจะออกเสียงว่า คอ โอ โค ชอ โอ โช นอ โอ โน พอ โอ โพ ทอ โอ โท ยอ โอ โย ลอ โอ โล วอ โอ โว ค่ะ ก็นักเรียนอย่าลืมหยุดแล้วก็สะกดคำอีกเหมือนเดิมนะคะ พอสะกดเสร็จแล้วมาหน้านี้ค่ะ หน้านี้คุณครูจะไม่มีสีเหมือนเดิมแล้ว นักเรียนจะต้องค่อยๆดูว่าตัวนั้นต้องออกเสียงสูงหรือออกเสียงต่ำ เช่นกอไก่เป็นอักษรกลาง นักเรียนก็จะออกเสียงกลางๆ แต่ถ้าขอไข่มันเป็นอักษรสูง นักเรียนก็ต้องขอสูงๆ แต่ถ้าคอควายเป็นอักษรต่ำ นักเรียนจะต้องอ่านคอเบาๆ กอคือกลางใช่ไหมคะ ขอคือสูง คอคือต่ำนั่นเอง เดี๋ยวไปอ่านสะกดคำกันเลยนะคะ 1 2 3 กอโอโก จอโอโจ ดอโอโด ตอโอโต บอโอโบ ปอโอโป อโอโอ ขอโอโข ชอโอโฉ ถอโอโถ ผอโอโผ ฝอโอโฝ สอโอโส หอโอโห ต่อไปคอควายค่ะ คอโอโค ชอโอโช นอโอโน พอโอโพ ลอโอโล วอโอโว ยอโอโย เก่งมากค่ะ ปรบมือดังๆให้ตัวเองนะคะ ที่ฝึกอ่านสะกดคำสระโอได้เยี่ยมยอดจริงๆเลย ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราในการทำใบงานแล้วค่ะ เรารู้จักสระโอแล้วว่าสระโออยู่ข้างหน้านะ ออกเสียงว่าโอนะ วิธีเขียนเริ่มจากหัวขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็สูงขึ้นกว่าบรรทัดนะคะ สระโอจำไว้ต้องอยู่สูงขึ้นไปนะคะ อย่าอยู่ ภายในบรรทัด เพราะไม่อย่างนั้นจะเป็นแค่พยัญชนะนะ จะเป็นแค่เหมือนรอเรือกับหัวนะคะ สระโอต้องสูงกว่าบรรทัดขึ้นไปนะคะ ทีนี้ใบงานนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรียนคัดตามรอยปะสระโอ เขียนสระโอด้วยตนเอง เสร็จแล้วให้วงกลมเฉพาะคำสระโอนะคะ อันนี้คุณครูน่าจะเขียนผิดที่เขาเขียนว่าให้วงกลมเฉพาะสระไอนะ ทีนี้นักเรียนแก้ใหม่เป็นวงกลมเฉพาะสระโอนะคะ เพราะว่าเนื่องจากใบงานนี้เราทำเรื่องสระโอเนาะ เราจะไปวงกลมสระไอได้ไหมคะ ไม่ได้ คุณครูแก้ใหม่เป็นสระโอนะ ให้นักเรียนหาคำสระโออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝึกสะกดคำก็คือเห็นลูกไก่ก็เป็นกอโอโกใช่ไหมคะ อ๋อคุณครูอาจจะเขียนไม่สวยนะ คุณครูขออภัยนิดนึง ก็เป็นคำว่าโกสองคำนั่นเอง ง่ายมาก ทำเองเลยนะคะ อันไหนที่คุณครูมีรูปภาพน่ารักน่ารัก อย่าลืมระบายสีสวย ให้สวยงามให้สวยที่สุดเลยนะคะ ต่อไปใบนี้ค่ะ ใบนี้จะเหมือนกับใบสระไอไม้ม้วนที่ผ่านมานะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้องหาคำสระโอให้เจอนั่นเอง เช่นคำที่หนึ่งมี ตอไอไต กอไอไกกับกอโอโก เขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมสระโอ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องวงกลมสระโอ คือคำว่าโก จากนั้นให้เขียนโก เท่ากับกอโอโก แบบนี้นะคะ หาให้เจอคุณครูสอนแล้วสระโอเป็นแบบไหนสระไอเป็นแบบไหนจำให้ดีนะคะ อย่ารีบแล้วก็วงผิดนะ ค่อยๆดูนะคะ ส่วนใบสุดท้ายใบนี้ให้นักเรียนฝึกเขียนฝึกคัดตามรอยปะนะคะ จะมีคำว่าโย มีคำว่าโร มีคำว่าโลที่เป็นลอลิง แล้วก็โว โส โห โอ โมโห ตาโต โลเล แล้วก็มีโบนะคะ ให้นักเรียนคัดคำอีก2แถวแนวตั้งนะคะ ก็เป็นว่าในชั่วโมงนี้จะมีงานอยู่ทั้งหมด3ใบนั่นเอง จะมีใบนี้ ใบนี้ แล้วก็ใบนี้นะคะ มี3ใบเยอะหน่อย แต่นักเรียนค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเสร็จนั่นเอง ค่อยๆทำไปทีละนิด วันไหนเหนื่อยก็พอพักก่อน หายเหนื่อยเสร็จแล้วก็มาทำต่อ แต่ว่าอยากให้เรียนทำทุกคนทุกใบนะคะ ทำด้วยตนเองนะคะ นักเรียนจะได้ภูมิใจนะ ทีนี้ก็วันนี้คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ ดูคลิปคุณครูจนจบเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย